สำหรับชาวราศีมีนนะครับ สิ่งที่ต้องระวังในเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดอย่ารอช้าเราไปรุยกันเลยนะครับนะเขาพูดถึงเรื่องอะไรโอ้โหเขาบอกว่า ชาวราศีมีนเนี่ยนะโดนจับจ้องจากผู้มีอำนาจนะผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือแม้แต่หัวหน้างานเราในออฟฟิศเองเนี่ยแหละนะครับแหมมันจะมายุ่งอะไรกับชีวิตเราซะเหลือเกินนะเอาเป็นว่านะ ระวังตัวไว้หน่อยนะครับเพราะว่าคนเราเนี่ยนะบางทีมันหมั่นไส้หมั่นหน้าหรือว่าแหมว่าเดือนนี้กูอยากจะหมั่นหน้ามึงเว้ยหรือจะเล่นมึงบางทีคนเรามันเป็นอย่างนั้นไอ้พวกผู้ใหญ่ไดโนเสาร์บางทีมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนะ ขอให้ ผู้ใหญ่ต้องใจกว้างนะมาดูคลิปนี้แหมมึงอย่าไปเล่นอะไรชาวราศีมีนนะใจกว้างหน่อยนะครับอ่ะไปกันต่อเขาบอกว่าภาระของชาวราศีมีนนี่ช่างหนักหนาสาหัสนะครับนะแต่ก็ยังไปต่อได้เขาบอกว่าภาระมาจากอะไรคนในครอบครัวคนที่คุณรักลูกคุณเมียคุณผัวคุณสารพัดสารเพนะที่มันเป็นภาระบางคนบอกแม่เรียกพวกนั้นเป็นภาระเลยนะอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายที่คุณต้องนะจับจ่ายใช้สอยเกี่ยวกับคนพวกนั้นนะครับ <laughs> คนพวกนั้นนี่ก็ครอบครัวกูนะเว้ยอ่ะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะล้าล้าแล้วบางทีคุณอาจจะไปเสพเสพอะไรบางทีเนี่ยอาจจะไม่ใช่ว่าสิ่งมึนเมาอย่างเดียวนะจะเหล้าบุหรี่กัญชาน้ำท่อมน้ำเทิมนะคุณอาจจะแบบเฮ้ยเหนื่อยว่าแหม พักซะหน่อยนะ Netflix ซะหน่อยนะช้อปปิ้งซะหน่อยนะสารพัดสารเพอะไรที่ว่ามันเสพเวลาของคุณเสพจิตวิญญาณของคุณเสพความรู้สึกของคุณนั่นแหละสิ่งที่ชาวราศีมีน ต้องระวังนะครับในเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดนี้นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมีนทุกคนนะครับ